รสพุทราจีนด้วย
ผมว่าคุณคอแข็งใช้ได้เลย
ถึงฉันเมา คนอื่นก็ดูไม่ออกหรอก
แล้วตอนนี้เมาหรือยัง
ตอนนี้เหรอ
อืม
ตอนนี้ยัง ถ้าฉันเมานะ ฉันจะพูดมาก มากสุดๆ พูดไม่หยุด คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น แถมคนอื่นก็ดูไม่ออกด้วย แถมอยากจะพูดอะไรก็จะพูดออกมาเลย
งั้นตอนนี้คุณอยากพูดอะไร
วันนั้น วันที่ดูการแสดง <laughs> คุณอยากจูบฉันเหรอ
คุณคิดว่าไงล่ะ
ฉันคิดว่า <laughs> ใช่
ถ้าคุณว่าใช่ก็ใช่
ฉันเป็นคนถาม คุณต้องตอบสิ
อืม รสพุทราจีนจริงด้วยได้กลิ่นเลย
<laughs> ตอนนี้ ไม่ได้
ต่อหน้าคนเยอะแยะก็ต้องไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs> เหล้ารสซานจาเมื่อกี้อร่อยมากเลย คุณได้ดื่มหรือยัง
ดื่มแล้ว
ฮะทำไมหวังเคอกับคุณชายเฟยกลับก่อนล่ะ พวกเขากลับไปแล้วงั้นขนมของเราใครเป็นคนถือล่ะ แล้วทำไมคุณ
วางใจเถอะเอ้ยเดี๋ยวระวัง
ฮะ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่ถูก ต้องแบบนี้สิ <laughs>
ได้ เดี๋ยว เราไปทางนี้
อ๋อ ขอแอบถามอะไรคุณหน่อยสิ
อืมถามสิ
ฉันสวยไหม
ไม่ต้องสงสัยเลย
ฉันเองก็ว่างั้นเหมือนกัน อืม อ๋อ ฉันให้คุณช่วยวางแก้วให้ คุณหยิบแก้วใหม่สิ
ผมไม่ได้รังเกียจคุณสักหน่อย
คุณตาของฉันไม่เคยดื่มจากแก้วของคนอื่นเลย ฉันนึกว่าคุณก็เหมือนกัน
อืม กับคนอื่นนะใช่
บอกความลับอะไรให้
อืม
คำพูดในกระทู้แฟนคลับของคุณจำได้ไหมคะ
จำได้
มนุษย์ไม่ใช่ท่อนไม้และหินล้วนมีความรู้สึก เป็นการดีกว่าที่จะไม่พบคนที่ชอบ
อืม
ประโยคนี้ ฉันตั้งเป็นสถานะ ตั้ง2 ปี ตั้งแต่ที่ เริ่มชอบ เสียงของคุณ ก็ใช้อยู่2 ปี ต่อมาคุณก็ดังขึ้นเรื่อยๆ ฉันก็คิดว่าไม่ค่อยดี เลยเปลี่ยน
ตอนนี้คุณเปลี่ยนกลับมาได้แล้ว
ฮะ
ใช้ตอนนี้ สมสถานะ
ถ้าเกิด ใช้แล้ว มันไม่ดีล่ะ ก็ยิ่งเก้อไปใหญ่
คุณพร้อมที่จะไม่ดีทุกเมื่อเลยนะ ทำไมล่ะ ผมทำอะไรไม่ดีตรงไหน
เพราะว่าดีมากต่างหาก ฉันเลยกังวลไงคะ
那一声将情没尽头，那一声将晴空吹皱，拂落了无形的春雨，天地微醺在羞怯时候，谈笑着仿佛已牵手。沉默着像落在晚霞身后，那瞬间还荡荡悠悠，对上眼眸，融化无忧。
คุณง่วงไม่ใช่เหรอ นอนสักพัก
怎么想有条河流过了心头，回想着明月般哼唱的温柔，
อืม ห้ามลืมนะคะ เที่ยวบินเช้า
飞奔流长中回首，
ไม่ลืมหรอก
顾盼流转中相拥，每一声在对一声说永久。怎么想一辈子在梦里停
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์
留，听见你就腾起千万次心动，飞鸟又掠过春秋，烂漫红尘还依旧。赠我们自由，我们被彼此酿成酒，沉醉着就在沉醉中
อ้าว
感受
น้องชาย
你声音漫过我心口，
น้องชาย คุณเป็นคนดังเหรอ
漫过今生
ไม่ใช่ครับ
没有尽头。
แต่ในใจแฟนของผมแล้วใช่
คุณ ไม่กลัว ฉันจะชอบเสียงของคุณ มากกว่า ชอบคุณเหรอคะ
คุณชอบส่วนไหนในตัวผม ก็เท่ากับชอบผมไม่ใช่เหรอ ชอบเสียงก็ใช่ว่าจะไม่ดีนี่ก็ยังดีกว่า ไม่มีอะไรดึงดูดคุณเลย
<chuckles>
ช่างแต่งหน้าทาลิปสติกให้คุณหนาเกินไป กินเข้าไป จะไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ผมไม่เป็นไร ขึ้นไปเถอะ
อืม
ระวังด้วย
คุณพอจะรู้ไหม ว่าแถวนี้มีป้ายรถเมล์ไปมหาลัยหรือเปล่า รถไฟใต้ดินก็ได้ อีกเดี๋ยว
ผมรู้
嘿，是什么原因？心咚咚跳不停，世界都变得好安静。嘿，想象过的你。
เมื่อกี้คุณถามว่าอะไรนะ
อ๋อ คุณ บอกว่าคุณรู้ไม่ใช่เหรอ
รู้เหรอ
อืม
อ๋อ คุณหมายถึงรถเมล์นั่นเหรอ แถวๆนี้ไม่มีรถเมล์สายตรง ต้องนั่งรถไฟใต้ดิน
แล้วเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณรู้นี่
ผม ไม่ได้ตั้งใจฟังว่าคุณพูดว่าอะไร
กินยาอมชุ่มคอ วางแผนมานานแล้วสินะ
เรา ขึ้นไปกัน
ไม่ได้
ทำไมล่ะ
พวกเราเพิ่งลงมา ก็ขึ้นไปทันที ในมือก็ไม่ได้ถือของอะไรอีก คุณว่าพวกเขาจะคิดว่าเราไปทำอะไรมาล่ะ
ก็จริง งั้น ผมส่งคุณกลับมหาลัยดีกว่า
ค่ะ งั้นฉันขึ้นไปเอากระเป๋า
รออยู่นี่แหละ ผมไปเอาเอง
อืม
รอผมอยู่นี่นะ นี่แหละที่ที่ไม่มีคน ที่คุณพูดถึงเนี่ย
อืม ก็แค่ ไฟมันสว่างมาก
<laughs> สว่างแล้วไม่ดีเหรอ เวลาเดินจะได้ไม่หกล้ม จะได้ไม่เจอคนเลวด้วย
เขาคงไม่จูบที่นี่หรอกนะ
ถามอะไรหน่อยสิ
อืม
หอคุณปิดกี่โมง
เอ่อ น่าจะ ไม่ใช่ เหมือนว่า น่าจะประมาณราวๆ 5 ทุ่ม
อ๋อ งั้นก็ได้อีกนาน
อืม
เดินอีกหน่อยนะ
อืม
คุณชอบส่วนไหนในตัวผม ก็เท่ากับชอบผมไม่ใช่เหรอ ชอบเสียงก็ใช่ว่าจะไม่ดีนี่ ก็ยังดีกว่า ไม่มีอะไรดึงดูดคุณเลย
อ่ามาแล้วเหรอเซิงเซิง
อ๋อ
ไม่ใช่ผมไม่เปิดประตูให้นะอาจารย์ม่อไม่ให้เปิดนะเขาบอกว่าทุกครั้งที่คุณมาก็เกรงใจที่จะใช้กุญแจยังไงต้องให้คุณใช้สักครั้งอะดูความเจ้าเล่ห์ของเขาสิ
พวกคุณเช่าห้องร่วมกัน ฉันกลัวคุณอึดอัดเลยเกรงใจที่จะเปิดประตูเองนะ
ให้ไม่มีอะไรอึดอัดเลยเกรงใจไปแล้วอ๋อผมเอาน้ำส้มมาให้
ขอบคุณค่ะ
กำลังทำเห็ดพริกเกลือให้คุณอยู่
อืม
ใส่ลงไปชุบแป้ง
อืม
เสร็จแล้ว
ว้าว หอมจัง ฉันยกออกไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน
หึ
อนุญาตให้คุณแอบกินชิ้นหนึ่ง เพิ่งทอดเสร็จ อร่อยที่สุด
ไม่ค่อยดีมั้งคะ
อ้าว
อืม อืม อร่อย อืม ตอนคุณคีบของกินชอบใช้นิ้วกลางกับนิ้วนาง เป็นเพราะงานเหรอคะ
เปล่าหรอกมันเป็นความเคยชินส่วนตัวเนี่ย นิ้วนี้เอาไว้ผ่าตัด นิ้วนี้สำหรับอาหารไง
อ๋อ <laughs> ในที่สุดก็หายสงสัยละ ฉันยังคิดอยู่เลย คุณตาไม่เห็นเคยทำแบบนี้
กินอีกชิ้นหนึ่งเนี่ย
ว้า อร่อยสุด
อืม ไม่เลว
ๆ อืม คุณชอบเลียนิ้วเหมือนฉันเลย โดยเฉพาะกินของที่มีเครื่องปรุง พวกมันฝรั่งแผ่นอะไรพวกเนี้ย ฉันทำบ่อยๆ แล้วก็โดนแม่ว่าทุกที <laughs> อืม
อืม คิดถึงผมไหม
อืม คิดถึงค่ะ
คิดถึงแค่ไหน
คิดถึงคุณมากๆเลย
อืม ยกออกไปเถอะ ผมจะทำเมนูต่อไป
อืม มีใคร บังคับคนอื่นให้พูดคำหวานๆแบบนี้บ้างอะ <laughs>